ตอนนั้นน่ะไปกินข้าวอยู่ ที่เด็ก แล้วนั่งกินอยู่ มีคนเข้ามาอุ้มเด็กมันก็ เจอเพื่อนแล้วลูก จำเพื่อนได้ไหม เห็นเพื่อนไหมคะเขาพูดกับลูกเขา นั่งมองใครบอกว่าใครในกลุ่มในคลับหรือเปล่าแล้วแบบจำเราได้แต่เราจำใครไม่ได้ แล้วนั่งมองตั้งนานสรุปแล้วเขาก็บอกว่า เขาขอเล่นด้วยเพราะว่าลูกเขาว่าชอบเด็กวัยเดียวกัน
อ๋ อ
เรานั่งมอง
ใครวะ
ใจใครวะ
หายปลายฝนไหนคนไหนชื่อปลายฝนยกมือหน่อยอ้าวคนนี้ชื่อปลายฝนเนาะ
สนุกว่ะสนุกสนุกสนุก
ไหนคนไหนคนไหน
กระตุนกระตุนตุนเลยกระตุนตุนเลย แล้วมันแบบเกี้ยวมันกัดขานะตรงนั้น
โบกโบกแล้วโบก เล่นกับเพื่อนสิ ไม่สนสาวเลยอะเอาไงวะ ฮะไม่ได้หรอก นี่สาวใส่กระโปรงสวยเปล่า เหมือนจับปูใส่กระด้งเลย
เอออยู่บ้านนู้นปล่อยเลยนะปล่อยมันลื้อจับมาบ้านชนีอ่ะปล่อยมันลื้อทุกอย่าง
เออ ชุดนั้นยิ่งใหญ่นะ
ใช่ไหม
ชุดกระโปรงฟูๆอ่ะอยู่ข้างบนยังไม่ได้ลงมา
อันนั้นเอาใหญ่
เออ
ชอบอ่ะ
แต่น่ารักนะ
เฮ้ยฉันชอบมากไอ้ตัวโควิดแล้วแหละ
อ๋อ ตุนโดนทำร้าย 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 มองสาวเลยลูกเนี่ยใบฝนมาใส่เดียวไปฝนรุ่นละ เฮ้ยไม่เอา
ไม่กล้าใส่ไม่ใส่มัน2 เดือนอ่ะ
ตัวเล็กอะใส่เสื้อผ้าไม่เปลืองหรอก
เออเต็มลังแล้ว
หมายถึงว่าไซส์มันไง
เออ
จ๊ะเอ๋ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานเอา bye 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 เลยอ่ะ bye bye ตบมือหน่อย ตบมือหน่อยครับ ตบมือ bye bye พอแล้ว bye bye คนละไซส์เลย
ตัวนี้จะติดหวัดไปฝนไหมเนี่ย